เมื่อเร็วๆนี้อาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา อาจารย์ผู้เขียนอักขระเลขยันต์มหายันต์รวย ได้จัดทำบุญวันเกิด พร้อมด้วยคณะลูกศิษย์โดยการจัดตั้งกองผ้าป่าสามัคคี เพื่อนำไปถวายณวัดเขาขึ้น หรือเขานางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 เมษายนนะฮะก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาเองนะฮะก็ได้รวบรวมเป็นกองผ้าป่าสามัคคีกับลูกศิษย์มหายันรวยทุกท่านก็ได้มีการร่วมบุญกันมาทอดที่วัดเขาขึ้นอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ออกเดินทางกันตั้งแต่ดอนเมืองร่วมกันเดินทางมาทำบุญแล้วก็รวบรวมปัจจัยทั้งหมดนะฮะสร้างเป็นพระพุทธรูป2องค์ด้วยกันแล้วก็นำมาถวายที่วัดเขาขึ้นด้วยในวันนี้ก็ถือว่าทุกคนได้อิ่มบุญมาด้วยกันในปีหน้าก็คงจะได้มาทำบุญกันอีกนะครับก็ขอให้ทุกคนที่ได้ร่วมบุญมาในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมสร้างพระพุทธรูปทั้งสององค์หรือร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับก็ได้ยอดรวม 400,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าอิ่มอกอิ่มใจกันทุกคนนะครับอนุโมทนาสาธุครับสำหรับคนที่มีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อพระอาจารย์ธรรมโชติเรียนเชิญทุกท่านนะฮะมาเที่ยวที่วัดเขาขึ้นอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะถือว่าเป็นวัดวัดหนึ่งที่อยู่บนยอดเขาที่มีทิวทัศน์สวยงามได้มากราบไหว้พระอาจารย์ธรรมโชติก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจของคนตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบันขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ